สวัสดีครับน้าไทยมากับตะกั่วนะครับของแบรนด์แชมเปี้ยนนะครับอันนี้เป็นตะกั่วสำหรับงานเท็กซัสนะครับตัวนี้น่าใช้มากเลยนะที่ร้านน้าไทยจะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับจะมีตัว 5 กรัมนะครับแล้วก็ 8 กรัมนะตัวนี้นะครับเป็นตะกั่วสำหรับเล่นงานเท็กซัสโดยเฉพาะเลยดีไซน์มาเพื่องานเท็กซัสนะครับเป็นตะกั่วทองเหลืองแท้นะแบบนี้เลย1ซองนะครับมีอยู่ 5 เม็ดนะเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ ตัวนี้นะครับดีไซน์เขาดีนะครับเป็นทรง bullet นะ นี่ แล้วก็มีตัวร่องนะครับไว้รับกับพวก ลูกปัดได้นี่ เอาไว้เล่นงานเท็กซัสนะครับและด้วยความที่เขาเป็นทองเหลืองมันจะมีความวาวเรียกร้องความสนใจปลาได้ดีนะ และราคาถูกมากนะครับตกเม็ดหนึ่งแค่10 บาทเองนะครับเพราะซองหนึ่ง50 บาทใครหาตะกั่วทองเหลืองแท้นะครับงานเท็กซัสของดีต้องตัวนี้เลยแชมเปี้ยนนะครับจัดได้นะครับเทตาก้ามีอยู่2ขนาดนะครับถ้าชอบผิวๆก็5 กรัมนะครับแต่ชอบหนักตีไกลนะครับน้าไทยแนะนำ8 กรัมนะตัวนี้เลยต้องตะกั่วแชมเปี้ยนเท็กซัสครับขอบคุณครับ